สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ EP นี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับตู้ปีใหม่ rerun นะครับรวมถึงวาเลนไทน์นะที่จะเข้ามาในวันที่ 25 นี้นะครับเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลยดีกว่า และนี่นะครับก็คือภาพนะครับของ Sub Pilot ทั้ง 3 ใบนะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับในวันที่ 25 นี้นะมีอะไรบ้างมาดูข้างล่างเลย อันดับแรกนะครับ ตู้นี้ก็จะเป็นเหมือนตู้ว่ายน้ำนะครับ ก็จะมีตู้พิเศษราคา 250 เพชรนะครับ มาเปิดให้แบบการันตีหน้าตู้ 1 ใบเอาไปเลยนะครับ เปิดได้ ID ละแค่ 1 ครั้งนะครับ แนะนำให้เปิดกันทุกคนนะ อันนี้นะครับ เพราะว่าทั้ง 3 ใบนี้ไม่ว่าใบไหนก็ดีทั้งนั้นนะครับ เรามาดูนะครับความสามารถกันเลยนิดนึง แล้วก็นอกเหนือจากตู้ 250 เพชรนะครับ ก็ยังมีนะครับตู้ Full Step 700 เพชรนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าอยากจะได้เพิ่มนะ ก็มาเปิดที่ Full Step ต่อกันได้นะครับ ในส่วนของความสามารถของ Sub Pilot ทั้ง 3 ใบนะครับ ผมขอไล่ไปเลยนะ อันดับแรกยูนิสนะครับ เป็น Sub Pilot ของสายโจมตีป้องกันนะครับ ค่า status ที่เราใส่เข้าไปนะครับ บวกพลังโจมตีให้ 9%นะครับ อันนี้ค่า status ที่บวก 5 นะ บวกพลังโจมตีให้ 9%และถ้าใส่ตรงสายนะครับ ก็คือสายโจมตีป้องกัน จะบวกพลังโจมตีให้อีก 3.5% นะครับ ก็ค่อนข้างแรงเลยนะ ถ้าบวก 5 จะอยู่ที่พลังโจมตี 12.5%เลยทีเดียว ในส่วนของเซชินนะครับยูนิสนะครับจะได้รับเซชินนะครับโจมตีแรงขึ้น 1.4 เท่า ส่งผล 1 action นะครับหรือก็คือความสามารถเหมือนของคาเรนว่ายน้ำนั่นเองนะครับเป็นเซชินเดียวกันเลยนะใช้ได้ 2 ครั้งเหมือนกันเลยนะครับถามว่าใบนี้ดีไหมผมบอกเลยว่าดีนะครับพวกเซชินเพิ่มพลังโจมตีเป็นเท่านะครับ สมควรจะมีติดไว้นะครับ มาต่อใบต่อไปกันเลยนะครับลักซ์ปีใหม่นะครับใบนี้บอกเลยว่าการ์ดสวยมากนะครับตอนที่ผมเห็นนะครับตอนมันออกมาใหม่ๆนะผมยังอยากได้เลยโดยไม่ได้สนความสามารถเลยนะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าเรียกว่าการงาน art ของภาพของ Sub Pilot ตัวนี้สวยนะครับผมถูกใจผมถูกใจผมนะครับ ลักซ์ปีใหม่นะครับ ค่า status ที่จะได้นะครับเมื่อใส่เป็น Sub Pilot นะครับจะได้พลังโจมตีและแม่นยำนะครับ 4.5% นะครับและถ้าใส่ตรงสายนะครับก็คือสายโจมตีแม่นนะครับ จะบวกพลังโจมตีให้อีก 3.5% นะครับ ในส่วนของเซชินนะครับจะเป็นเซชินเพิ่มพลังโจมตีให้ 1.5 เท่านะครับและลด motility นะครับกับฝ่ายตรงข้ามนะครับหรือศัตรูของเราลง 20% นะครับส่งผล1 action นะครับ แล้วก็ใช้ได้ 2 ครั้งนะครับเซชินนี้ซึ่งเซชินนี้ค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับเพราะว่าตัวที่มีเซชินนี้นะครับ ตอนนี้นะในเกมนะถ้าไม่รวม Sub Pilot นะครับก็จะเป็นยูนิสนะครับแล้วก็คาเรนนะโดยที่เซชินนี้จะ ออกมาให้เราใช้ตอนอัพถึงเลเวล8นะครับ ก็เลยแบบค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับตอนนี้ก็จะมีแค่ลักซ์ปีใหม่แล้วก็ยูนิตแล้วก็นักบิน2ตัวที่ผมพูดไปนะครับที่มีอยู่นะ อ่ะมาต่อกันนะครับกับใบสุดท้ายกันเลยนะครับ นั่นก็คือ อายานามิเรปีใหม่ครับ อันนี้ก็การ์ดสวยเหมือนกันครับใบนี้ผมก็มีนะครับ <laughs> อ่ะความสามารถนะครับของอายานามิเรปีใหม่นะครับ เมื่อใส่เป็น sub pilot นะครับ จะบวกพลังป้องกันให้ 9% นะครับ และถ้าเป็นสาย balance นะครับ จะบวกนะครับพลังป้องกันให้อีก 4%ครับ รวมทั้งสิ้นถ้าบวก 5 นะครับ ใส่ตรงสายจะบวกพลังป้องกันให้ถึง 13% เลยทีเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับสายป้องกันนะ แต่จุดเด่นของการ์ดใบนี้จริงๆแล้วนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของ status หรอก มันคือตรงนี้ครับ เซชินของการ์ดใบนี้นะครับ เป็นเซชินโยนเดินอีกครั้งให้กับ unit ฝ่ายเราได้ 1 ครั้งครับ ใช้ได้ 1 ครั้งนะ ก็คือโยนเดินโยนเขาเรียกว่า โยน double turn อ่ะโยน double turn นั่นเองนะครับ เป็นเซชินที่เรียกว่าหลายๆคนเฝ้าหานะครับ อยากให้มันมานะครับ ในที่สุดมันก็ rerun มาแล้วนะ เซชินนี้หายากมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่มีอยู่น่าจะเป็นวาเลฟเนาะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวไหนอีกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าทาง sub pilot เนี่ยก็ต้องเป็นอายานามิเรปีใหม่เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เลยนะ ยังไงทุกๆคนก็ไม่อยากให้พลาดนะครับ เพื่อนๆทุกคนผมไม่อยากให้พลาดสำหรับตู้นี้นะ ตู้ rerun ปีใหม่บวกวาเลนไทน์นะครับ1ใน3ใบนี้ใบไหนก็ได้ดีทั้ง3ใบนะครับ แนะนำให้เปิด250เพชร อันนี้คือห้ามพลาดนะครับ อ่ะยังไม่จบนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องของการอัปเดตนะครับ ดันนรกครึ่งหลังนะครับ หรือคือกิจกรรมนะครับของ Compatible Geyser นะครับ และ กราฟดินนะครับของ b a n n e t นะครับ ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับในวันจันทร์นี้นะ ดันระดับ hard นั่นเองนะครับอ่ะหลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ มันก็คล้ายๆเดิมนะครับ ก็คือมีดันงอกขึ้นมาอีก 3 ดันนะครับ นรก 2 3 4 นะครับ อันนี้ผมลงเสร็จไปแล้วนะ ความยากก็ไม่ได้ยากมากนะสำหรับในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างง่ายนะ และที่สำคัญคือมันยืมเพื่อนได้นะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ ก็ผ่านกันให้ครบนะครับ เงื่อนไขเคลียร์ให้ครบ ทั้งหมดนะครับ ก็ 75 รอบของครึ่งหลังก็จะได้ตัวนะครับ สมุดเสชินไป 1 เล่มฟรีๆเลยนะ และ quest ที่เหลือก็ ที่ดันนรก 2 นะครับอ่ะไล่ quest มานิดนึงนะ ดันนรก 2 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของห้าม continue นะครับ ก็คือห้ามแพ้แล้วกด con เสียเพชรนะครับ แล้วก็จบด่านนะครับ โดยมีเลือดเหลือมากกว่า 40% นะครับ ฝ่ายเรานะ แล้วก็ห้ามยืมเพื่อนนะครับ อันนี้คือที่นรก 2 นะ ถ้าสมมติทีมเราไม่ไหวจริงๆนะครับ เงื่อนไขสุดท้ายห้ามยืมเพื่อนก็ปล่อยมันไปก่อนครับ แนะนำว่าให้เล่นให้ผ่านนะครับ ยืมเพื่อนมาแบกให้ผ่านไปก่อนนะ ไอ้ห้ามยืมเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์กันที่หลังก็ได้นะครับ กิจกรรมก็ยังมีเวลาอีกประมาณ 7 วันนะครับ ในส่วนของนรก 3 และ 4 นะครับ เงื่อนไขเหมือนกันเลย ก็คือห้าม continue นะครับ แล้วก็ปิดบอสนะครับ ก็คือไอ้ Dark Bane นั่นแหละ ที่มีบอสอยู่ตัวเดียวในด่านน่ะ ตัวนั้นแหละ โดยโคตะนะครับ หรือ Compatible Geyser นะครับ แล้วก็โดย Bannet นะครับ หรือกราฟตินนะ เอาไปปิดบอสอะท่าไหนก็ได้ เอาตัวไปปิดบอสนะครับ แค่นั้นเองนะ ยืมเพื่อนก็ได้นะ อันนี้นะครับ มันไม่บังคับนะ ง่ายๆเลยครับ นรก 3 และนรก 4 แนะนำให้ผ่านกันให้ได้นะครับ ผ่านได้แล้วมันดียังไง 1 นะครับ ได้ในเรื่องของ achievement ก็คือเพชร แล้วก็ของรางวัลนะครับ แล้วก็ 2 ผมจะกดให้ดู นี่นะครับ หลังจากระบบตั๋ว skip นะครับ อัปเดตเข้ามานะ ตั้งแต่กิจกรรมที่แล้วนะครับ หลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วว่าความสะดวกสบายมันดียังไงนะครับ แต่สำหรับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันทำแบบนี้แล้วมันคุ้มค่าสุดๆนะครับ นั่นก็คือนะครับ เคลียร์นะครับ พวกกิจกรรมนะ รอช่วงครึ่งหลังเนี่ยให้ถึงนรก 4 นะ เราเคลียร์ให้จบนะ แล้วถ้าเรามี boost rate นะครับ ที่เห็นตอนนี้นะครับ ผมมี 250 แดง แล้วก็ 1,100% ฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเรามากด skip ที่นรก 4 นะครับ มันจะมีอัตรา drop โบนัสนะครับ เขาเรียกว่าตัวคูณเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ง่ายกว่าด่านช่วง 4 ด่านแรกนะครับ หรือ 2-3 นะครับ นั่นก็คือลงด่านยากสุดอะโอกาส drop ก็เพิ่มขึ้นนะครับ และนอกเหนือจากนั้นเรายังสามารถยืมเพื่อนเพื่อมา boost rate เพิ่มได้อีกนะ แล้วนี่ผมจะ boost rate ให้ดู 20 ครั้งนะครับ เป็นตัวอย่างนะ อันนี้คือผมยังไม่ยืมเพื่อนนะครับ ผมมี boost rate ประมาณนี้นะ ผมขอกดยืมเพื่อนนะครับ นี่นะ อันนี้คือ list เพื่อนผมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมกดยืมไปหลายรอบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นเพื่อนนอกตารางแล้วนะครับ จริงๆ trick ยืมเพื่อนอ่ะมีเยอะแยะไปหมดนะครับ บอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยก trick ยืมเพื่อนนะครับ ในแต่ละระดับให้ดูอีกทีนะ เพราะว่ามันก็มีวิธีเหมือนกันว่าเราจะยืมเพื่อนให้ตรงใจเราที่สุดทำยังไงนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ boost rate นะครับ ยังไม่ยืมเพื่อน 1,100 นะครับ ฟ้า ตอนนี้ผมเป็น boost rate 2,000 แล้วนะ 2,000 เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เราลองมากด skip ที่ EX นรก 4 ดูนะครับ ว่ามันจะได้ของเยอะขนาดไหน ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าการกด skip นะครับ มันจะนับเพื่อนใหม่ทุกครั้งนะครับ นับเหมือนเราลงจริงๆทุกๆ 1 รอบ พอครบ 1 รอบมันก็เปลี่ยนเพื่อนให้นะครับ ในตารางรายชื่อเพื่อนที่เราเห็นตะกี้นะครับ แต่นี่คือมันเปลี่ยนให้ auto เลยนะ เพราะฉะนั้น boost rate 2,000 ที่เราเห็นนะมันก็แค่ 1 ครั้งแรกนะครับ เพราะฉะนั้นอีก 19 ครั้งที่เหลือจะเป็นเพื่อนแบบสุ่มนะครับ ที่เรามีอยู่นะ เพราะฉะนั้นการยืมเพื่อนตารางยืมเพื่อนอ่ะเราควรจะอยู่ใน rate พลังนะครับ ที่มันมีคนตั้งโบนัสเยอะๆนะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวผมนะครับทำคลิปแยกให้วิธีการคัดเพื่อนนะครับ ให้อยู่ในช่วงที่แบบเราใช้งานได้ดีที่สุดนะ อ่ะมากดกันก่อนนะครับ ตัว skip 20 ครั้งนะครับ rate ฟ้า 2,000 rate แดง 250 นะครับ go Skip เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือไอเทมปกติที่เราได้อยู่แล้วนะมาดูโบนัสกัน ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบ อือหืออือหือโอ้แต่ค้อนออกเยอะจังผมอยากได้ทะลวงรีเวลเยอะๆนะครับ โอ้โหนี่2แถวแล้วนะ นี่นะครับผมกด skip ไป20ครั้งนะผมได้โบนัสมาทั้งหมด12ครั้งนะครับ จริงๆแล้วแดงกับฟ้ามันมีโอกาสออกพร้อมกันใน1รอบนะแต่โดยรวมๆคือผมได้มา20ชิ้นนะครับก็เป็นเศษทะลุรีเวลนะครับมา4อัน2ครั้ง2ครั้งนะครับก็เป็น8นะที่เหลือก็เป็นค้อนรุ้งนะครับค้อนรุ้งนี่ผมแบบล้นๆแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีนะครับการใช้ตัว skip อย่างคุ้มค่าที่สุดนะสำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็ให้รู้ไว้นะครับมาใช้แบบนี้ได้เลยนะ หรือว่าในกรณีนะครับเพื่อนๆนะครับ ไม่มีตัวโบนัสนะครับมันก็จะอยู่ที่แดง100ฟ้า100แบบนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรไปเน้นเพื่อนก็ได้นะครับไปหาช่วงเพื่อนนะครับ ที่มันมีโบนัสนะครับกดยืมนะเพื่อมา boost เศษตรงนี้ให้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วมากด skip ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีนะครับเมื่อกี้ผมยืมไปแล้ว1ชุดนะมาดู list รายชื่อเพื่อนผมเห็นไหมมันเปลี่ยนไปแล้วนะตอนนี้ เพื่อนผมไม่ค่อยมีเบนเน็ตนะครับ list นะครับช่วงพลังที่ผมเลือกไว้นะจะส่วนใหญ่จะเป็นแกรนซันนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเบนเน็ตเนี่ยมันอยู่ช่วงไหนนะขี้เกียจหานั่นเองแต่ผมเจอแกนซันเยอะผมก็เอาแกนซันดีกว่า แต่ว่า boost แดง boost rate แดงจะคุ้มกว่านะครับได้ของดีกว่านะ ขอกดครั้งที่2นะครับมาดูกันจะได้เท่าเดิมไหม อันนี้เป็น 1,700 นะครับเมื่อกี้ 2,000 นะ มีกล่องลุงด้วยฮะ ได้ part มานะครับก็เอาไปแปลงเป็นรีเวลได้นะมาดูโบนัสกัน แดงนะครับฟ้าฟ้า แดง2ฟ้า รอบนี้ได้น้อยหน่อยนะครับอาจจะไปโดนนะครับเพื่อนที่ไม่มีโบนัสเยอะหน่อยนะ มันก็เลยประมาณนี้นะรอบแรกได้ประมาณ12ได้รอบนี้ได้ประมาณ10นะครับจาก20โอกาสก็ประมาณ 50% ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับยังโอเคอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนะครับดันนรกนะครับแล้วก็วิธีใช้ตัวสคริปต์นะครับ เราไปต่อกันที่เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ทีนี้นะครับหลังจากการใช้ตั๋ว skip อย่างเมามันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับมารับของรางวัล quest นะครับจากที่เราผ่านด่านนะครับได้ตรงส่วนของ achievement นะครับตรงนี้เหมือนเดิมเลย มาที่แท็บที่3นะครับ ก็เคลียร์นะครับ ด่านนะครับ ไม่เกิน9 action นะทำ damage ให้เกิน 30,000 นะครับกับบอสนะ ในทุกๆด่านนะครับ ตั้งแต่ด่านนรก 2 3 4 แล้วก็ด่านช่วงต้นนะครับ ที่เป็นด่าน 1 2 3 4อ่ะ ใช้แค่ด่าน 2 3 4 ในช่วงต้นนะครับ หรือว่าจะเคลียร์ตั้งแต่ต้นก็ได้ ถ้าเรียกว่า ขี้เกียจดูนะครับ <laughs> กดมันทุกอันนะครับ ก็เงื่อนไขเหมือนกันเลยนะ ก็คือใช้ไม่เกิน9 action นะครับ จบด่านให้บอสใช้ไม่เกิน9 action แล้วก็ทำ damage บอสให้เกิน 30,000 นะครับ ก็จะได้พวกนี้มานะ แล้วก็นี่นะครับ ครบ 75 ครั้งนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้กดรับเลยนะ อันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ 75 ครั้งนะครับ ได้ตั๋วนะครับ สมุดเซชินนะ 1 เล่มนะครับ เอาไปเลย แล้วก็นะครับ นอกเหนือจากนี้นะ ยังมี quest ตั๋วแดงนะครับ นี่ผมได้แล้วนะ ตั๋วแดง เอาท่านะครับ ในตู้ของอีเวนต์นี้นะครับ ก็คือ Compatible Geyser นะครับ หรือว่าของท่าของเบนเน็ตนะครับ เอาไปลงด่านนะครับ ด่านนรก 2 3 4 นะครับ แค่ลงก็พอนะ ก็จะได้รับนะครับ ตั๋วแดงนะครับ ก็ไล่ไปเลย 5 ใบ 10 ใบ แล้วก็ 20 ใบนะครับ รวมนะครับ 1 ท่าจะได้รวมทั้งสิ้นถึงนรก 4 นะ 35 ใบนะ ถ้ามี 2 ท่าก็คือ 70 ใบนะครับ แล้วก็เอาไปแลกของรางวัลเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ตรงนี้นะ ในส่วน quest พวกนี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ เน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของนะครับ หมุนฟรีนะครับ ทุกๆวันช่วง 10 โมงเช้านะครับ ก็ยังมีแจกกันอยู่เรื่อยๆนะครับ น่าจะถึงสิ้นเดือนหน้านะ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมมากดกันนะ วันนี้ผมยังไม่ได้กดเลยกดเล่นซะหน่อยดีกว่า ไม่ต้องลุ้นนะครับ อย่างนี้ ผมยังไม่ได้รุ้งเลยนะ จากการหมุนฟรีนะครับ อันนี้วันที่เท่าไหร่ละน่าจะครั้งที่ เอ้ย โอ้โห พูดถึงรุ้งเมื่อกี้ได้เลยนะครับ มาแล้วนะ มีอะไรให้ กระตุกจิตกระชากใจเล่นๆหน่อยนะ มี1ใบนะครับ อยู่ใบรองสุดท้ายนะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจมาเปิดให้ดูนะครับ แบบพอดีแบบทำคลิปแล้วก็ยังไม่ได้เปิดก็กดให้ดู ถือว่าเพื่อนๆให้ดวงผมนะเนี่ย น่าจะใบนี้ใช่ไหมโหลด เฮ้ย โหลดอะโหลดอะเฮ้ย นานๆทีจะได้โหลดแล้วนะ มีโหลดในคลิปที่ ไม่ได้ตั้งใจเปิดนะ
やらせるか。ゼータが魂の力を表現するマシンなら。いけ！
Beam Saber นะครับ ของเซต้านะท่า SSR นะครับ ก็เรียกว่าเป็นท่า gen กลางๆนะท่านี้ถ้าจะไม่ผิดอยู่ประมาณ gen 1.5 ได้มั้ง ก็ถามว่าใช้งานในปัจจุบันได้ไหม ก็ตอบว่า <laughs> หัวเราะครับหัวเราะกลบเกลื่อน <laughs> ก็ตามความเข้าใจนะครับ ก็คือมันใช้งานแทบไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าถ้ามีออฟเยอะก็มันก็เก่งตามออฟนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็เก็บลงไปในนอนคลังเล่นไปก่อนนะครับ จนกว่าอนาคตจะมีดีกว่านี้นะ ก็ประมาณนี้อย่างน้อยก็ได้โหลดนะครับอ่ะก็ได้ออฟนักบินมานะ ไป up level นะครับท่าก็เก็บไว้ครับ ดูเล่นแล้วตอนนี้มีระบบ SSR พัดเข้ามาอีกนะ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านี้ดีขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ หมุน roll ฟรีนะครับ ได้ SSR กันนะ อย่างน้อยก็อย่างที่บอกอะ่ะ หมุนฟรีอะ่ะ ได้อะไรมาไงก็คุ้มนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของไอเทมอัปเดตนะครับ ในตู้ในร้าน item shop นะครับ มีมาเพิ่มอีกแล้วนะ ในคลิปที่แล้วผมอธิบายร้านพวกนี้ไปแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายร้านที่ใช้เพชรนะครับ อันนี้นะครับ ที่เข้ามาใหม่เลยนะซึ่งเข้ามาใหม่เลยก็คือแพ็คนะครับ ราคา 400 เพชรนะครับ ได้ตั๋วเกลือนะครับ 40 ใบ แล้วก็ตั๋วการันตี SR นะครับ 40 ใบนะ แล้วก็ตั๋ว SSR นะครับ การันตี SSR อีก 3 ใบนะครับ แพ็คนี้ถามว่าคุ้มค่าในตอนนี้ที่จะซื้อไหม ผมบอกเลยว่าไม่นะครับ ไม่นะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เพชรเหลือจริงๆนะครับ ตอนนี้นะครับ มันมีตู้น่าสนใจให้เปิดอีกมากมายรอเราอยู่นะ อย่างที่ผมบอกนะ ว่าช่วงนี้มันเหมือนแบบจะไถตู้ที่แบบมาดูดเพชรผ่านเพชรเราเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นแพ็กเกจอันนี้นะครับ ไม่แนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสายเติมนะ หรือว่าเติมน้อยๆนะครับ เบี้ยน้อยหอยน้อยนะครับ ยังไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าไอ้2ใบเนี้ยมันไม่ได้การันตี SSR นะครับ เอาไปเปิดด้วยความสะใจเฉยๆนะครับ ส่วนอันนี้การันตี SSR 3 ใบก็จริง แต่ว่ามันก็สุ่มจากเกือบ200 ใบในเกมนี้นะ มันเยอะเกินไปนะครับ ที่จะหวังอะไรดีๆนะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้มองข้าม แต่สำหรับสายเติมนะครับ จัดไปผมว่าอันนี้ซื้อไปดองไว้เลยนะครับ ไปดองไว้รอจังหวะเปิดนะครับ ให้ความสะใจนะครับ นอกเหนือจากแพ็กเกจแล้วครับ 900 นะครับ ประมาณ 900 นะ อีกนิดเดียว 900 นะครับ ข้างบนนี้นะที่ผมเชียร์ให้ซื้อไปแล้วนะครับ ก็แพ็กเกจนี้แหละที่ผมมองว่าสะใจสำหรับสายชอบเปิดแน่นอนนะครับ ซื้อได้นะครับ 3 ครั้งนะ ก็รวมแล้วทั้งหมดถ้าเหมาไปเลยนะครับ ก็ 1,200 เพชรนะครับ ได้ทั้งหมด 120 ตัวนะครับ ทั้งเกลือแล้วก็ SR แล้วก็ได้การันตี SSR ไปอีก 9 ใบเลยนะ สายเติมจัดไป แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องของการอัปเดตนะครับของระบบ SSR นะครับ ตอนนี้เว็บเดงเกกินะครับ ที่ผมรออยู่นะ เป็นเว็บวิกินะครับ ของเกมนี้นะ เป็นภาษาญี่ปุ่น มันอัปเดตมาแล้วนะ ก็ทุกตัวในเกมเลย ก็เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้นะ เวลาผมจะทำรีวิวตัวละครนะครับ ผมจะเพิ่มนะครับข้อมูลในส่วนของ SSR Plus เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่เคยพูดไว้นะครับว่าตัวมันเยอะนะ ถ้ายังไงถ้าผมว่างๆ หรือว่าผมคิดออกว่าผมจะเรียบเรียงภาพยังไงให้ดูง่ายๆนะครับ ผมจะทำแปลไทยให้แล้วกันนะครับ ระบบ SSR Plus แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อะไรมากมายนะครับ บางตัวก็เปลี่ยนแปลงแค่เรื่องค่าตัวเลขเท่านั้นนะครับ จะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่ค่ามันค่อนข้างจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น ก็ยิบย่อยอีกนิดหน่อยนะครับ แต่ไงก็รอดูกันแล้วกัน หรือว่าถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรดีๆนะครับ ก็แนะนำกันมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ